คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันแล้วก็ สุกทั่ว สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเมนูทำง่าย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ มะเขือเทศผัดไข่ใส่หอมใหญ่ เมนูมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นทำง่ายมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีแค่ 3 อย่างเองค่ะ มีไข่ มะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ ล้างทำความสะอาดมะเขือเทศเรียบร้อยแล้ว เอามาหั่นเลยค่ะ ตัดบริเวณจุกออกนะคะ แล้วหั่นให้ได้ประมาณสัก 4 ชิ้นแบบนี้ แล้วก็ซอยหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่เนี่ยเขาจะทำให้ไข่เนี่ยหอมเวลาเราผัดมะเขือเทศผัดไข่ แล้วก็เขาจะทำให้เกิดความหวานธรรมชาติด้วยค่ะ เราก็แนวซอยๆเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน ใส่หอมใหญ่ผัดให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ ผัดให้มะเขือเทศสลบเลยนะคะ เสร็จแล้วตอกไข่ใส่ลงไปเลย ยีไข่ให้กระจาย แล้วก็ให้เข้าเนื้อกันระหว่างมะเขือเทศกับหอมใหญ่นะคะ หอมมากตอนนี้ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสน้ำมันหอย แล้วก็บดพริกไทยลงไปหน่อยค่ะ พริกไทยป่นธรรมดาก็ได้นะคะ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันแล้วก็ สุกทั่วนะคะ ผัดจนทุกอย่างสุกทั่วแล้ว ไม่ต้องรอให้แห้ง เพราะว่าเราจะให้เป็นแนวแบบไข่คลุกคลิก ออมเล็ตแบบนี้ค่ะ เป็นไข่คนแบบง่ายๆ ได้เท่านี้ก็ปิดแก๊ส ดับไฟได้เลย เสร็จง่ายๆแป๊บเดียว ตักเสิร์ฟได้เลย น่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูทำง่ายได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูทำง่ายวัตถุดิบน้อยอย่าง ทานกับข้าวสวยข้าวต้มได้หมดเลย หรือจะทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ